อ๋ออันนี้คือทีมสีขาวนะคะ โอ้โห
โอ้มีไม้พายด้วยของเราเถอะ
สบายมาก
เหมือนก้อนเมฆอะของเราอะ
เอาได้แล้วเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
มึงดูราชาขึ้นแท่น กิ้งมาเลยเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้อยู่กับพวกเรา
ช่อง FADSAYONG Channel
วัน นี้อะไร
ครับผม ต่อที่พี่แล้วเลยฮะคลิปอะไร
คลิปดำน้ำ
ใช่ป่ะใช่
คลิปแข่งอยู่ใต้น้ำให้นานที่สุด
ใช่ผมได้ที่หนึ่งก็ผมชนะอ่ะเมื่อกี้
เย้ในชนะโอ้โห
ก็กลับไปกอดูได้นะครับ
โคตรหลอกลวงโคตรหลอกลวง
คือการหายใจของผมมันยอดเยี่ยม
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วยนะเนี่ย
คนชนะอยู่นี่
โอ้ไปเรื่อยเลย
อ่า
โอเคตอนนี้เราก็ได้แบ่งไม่ได้แบ่งหรอกไอ้พวกนี้มันเล่นน้ำกัน
ใช่
ผมกับไอ้ฟุกก็เป่าลูกโป่งรอดูนี่
จริง
ผมไม่ได้บอกแล้วลูกโป่งมาทำอะไร
ทุกคนอาจจะงงกันสิว่าลูกโป่งมาทำอะไรกติกาของเราก็คือแข่งกันอยู่บนน้ำแบ่งทีมทีมมา2
เออ ใช่
คน
เอาจริงตัวกูก็เบาแล้วนะไม่ต้องแบบมีลูกโป่ง
ต้องลอยอยู่บนน้ำเลยใช้ลูกโป่ง ใช้ลูกโป่งแล้วเราจะเป่ายิงฉุบเลือกอุปกรณ์อุปกรณ์มีแค่เทปกับเชือกฟาง2 อย่างเป่ายิงฉุบชนะเลือกว่าจะเอาอะไรแล้วก็เอามาทำลูกโป่งเพื่อลอยอยู่บนน้ำทีมมา 2 คนแล้วทีมจะแบ่งยังไงดีวะเพื่อนเมื่อกี้กูเป่าลูกโป่งแล้วให้มัดใช่ป่ะไอ้ฟุกโกลูกโป่งเหมือนมึงเลย
เออ เออ อ๋อ ต่อ เออ
กูกลัวลูกโป่ง
งั้นก็ต้องเอาคนกลัวกับคนกลัวอยู่ด้วยกันเราจะได้ชนะไอ้พวก กูต่อให้กูว่ายไปว่ายมาแบบลอยอยู่ในน้ำก็คือกูก็ชนะแล้วไม่ต้องใช้ลูกโป่งด้วย
โอ้โห
แรงกูเหลือจัดกู
ยังไงมึงก็ต้องแยกทีมกันแล้วเพราะมึงลงน้ำไปแล้วเพราะกูกับไอ้ฟุกยังไม่ลงน้ำ
เออว่ะ
พวกกูต้องทำอุปกรณ์ไงนะ
อ๋อ ก็ได้ทีมแล้วถ้างั้น
กูว่างั้นกูก็ต้องอยู่กับไอ้ไนท์มึงอยู่กับไอ้ฟุกทีมมึงก็เดี๋ยวกูไปเป่ายิงฉุบกับไอ้ฟุก
เออว่าเอาเชือกฟางหรืออะไร
มึงเป่าชุบเลยดีกว่าชนะเลือกเชือกฟางกับกระดาษเทปกาวเป่ายิงฉุบชนะเลือก
อ่ะ ชนะเลือก ถูก โอ้ยเหี้ยมันลองเชิง
โอ้แพ้ อย่างนี้ฟาวเอาเลือกอะไร
มันลองเชิงไอ้เหี้ย
เลือกเทป
เลือกเท
โอเค
ปใช่
เลือกเทปถือว่าชนะ
เฮ้ยมันลองเชิงอะกู
มาทุเรศใส่
บอกกูอยากได้เชือกฟาง
อ๋ออยากได้เชือกฟางโอเคเราเอาเทป
โอเค โอเค
เดี๋ยวกูไปทำอุปกรณ์ให้เพื่อน
ได้เจอกัน
ไอ้ฟุกได้เทปนะเว้ยเอ้ยได้ทีมมึงได้เชือกฟางนะมึงก็ใช้เชือกฟางมัดให้เป็นให้
ฮะ
โอ้ยบ้ากูมาลูกโป่งก็ปวดมือแล้วเนี่ย
ลอยได้ ไปเลยเราเข้าไปทำมันนี่ดีกว่า มาครับทุกคนนี่คือลูกโป่งของเราเราขอเวลาไปประกอบกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทีมผมก็จะประกอบตรงนี้เลยเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่แล้วกัน
เดี๋ยวเริ่ม ลงก็โทษไอ้บาส
ทำยังไงครับตะบด
ลอยก็ดี
แปะ
ลมอยู่แล้วไม่มีแดด
เราไปวางดีกว่าเว้ยช่วยโบ๊ททำดีกว่า
ลมอยู่แล้วไม่มีแดด
อะไรมึงคุยที่อะไรมึงไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
กูไม่เข้าใจหรอก
เออทุกคนครับก็ขอแอคหน่อยแล้วกันนะคือเขาทำอยู่ผมก็มีทำตัวสเปซสปะได้นะ
ตอนนี้นะคะเขากำลังประดิษฐ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แพ้ลูกโป่ง
แพลูกโป่งอันมหัศจรรย์นะคะเราไปดูนะคะว่าตอนนี้เขาทำถึงไหนกันแล้วไปกัน ตอนนี้อยู่ในช่วงการวางแผนนะคะ
หรือยังไง แพ้ เอาออกมาให้ติด
เขากำลังวางแผนกันอยู่โอ้โหเครียดมากเราคิดว่าน่าจะออกมาอลังการมากเลยนะคะทุกคน
ไอ้บัสโม้โม้
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะโอ้โหจริงจังกันมาก คืองานไปไวมากแปลว่า เขาวางแผนกันมาดีนะคะคู่นี้โอ้โห เดี๋ยวกลับไปดูที่ทีมสีแดงนะคะ ทีมสีแดงคะคุณคิดว่าแผนของคุณเป็นยังไงคะ
ไอ้บัสคุยดิ สักหน่อย ไม่ต้องพูดเยอะชนะทุกเกมตลอด
<laughs> ผมไม่พูดเยอะครับ
นี่ร้องชนะทุกเกมป่ะ
ใครชนะเอาหัวไม่ดำน้ำนาน
ถ้าเป็นเกมคู่ยังไงก็ชนะ
โอ้โห
คือมีไอ้ไนท์มึงก็แพ้แล้วไอ้โบ๊ท
รู้นี่แพ้ผู้ใหญ่อลังการขนาดไหน
ค่อยๆ
ไม่มีทางจม
ถ้ากูนอนกูไปลงไปนอนด้วย
โอ้โหตอนนี้ เขาเวอร์วังกันมากเลยนะคะคู่นี้
สองแปดโล
เดี๋ยวเราไปดูแพรพิเศษจากคุณไดนะคะตอนนี้คุณไดทำถึงไหนแล้วคะ
3 2 8 ลากเลย
จะไปดูคุณไดนะคะโอ้โหนี่คุณไดนะคะ
ทำเพียบเลยค่ะ
โอ้โห เป็นผู้คุมลูกโป่ง
เปล่าเป็นภาระเขา
ฮะ
เขาเป็นภาระ
ลูกไป
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้ทีมสีขาวดูสิคะ เขาแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคนมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
เขาบอกว่าทีมเราไม่เป็นรูปเป็นร่าง
สีแดงก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะแต่ว่าเรายังไม่ให้ดูเลยเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่าสีแดง
มันไม่มีอันสั้นเหรอ
นี่เราโชว์แต่สีขาวก็พอเนาะ
ไม่ต้องมาบอกเวลา
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราเห็นรูปร่างของแต่ละทีมแล้วค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่าแต่ละทีมดีไซน์ออกมามีรูปร่างยังไงอลังการงานสร้างขนาดไหนนะคะไปดูกัน
โอเคมันเป็น
โอ้โห นี่คือทีมสีขาวนะคะ
เฮ้ยเอากำตัดดิ
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆเขาแบบตั้งใจทำกันมากๆเลยคุณมีอะไรจะฝากคนดูไหมคะ
แหวะตรงนี้เยอะๆ ชนะอยู่แล้วครับ
โอ้
คือถ้าให้รางวัลความสวยก็คือต้องฝั่งนี้ด้วย
อ๋อ
แล้วความอุ้ยนี่
นี่ไง
เยอะพูดเยอะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเพราะมันเสียดสีมันก็ต้องแตกเป็นธรรมดา
มาแล้วตัดนะ
โอเคเติมด้วยนะไอที่รูนั้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวเติม
ว่างเลยในวัด
ไม่มีแล้วครบแล้ว
โอ้โห ฝั่งสีแดงเขาก็อลังการงานสร้างเหมือนกัน
ซีจีเป็นรูปเรือให้ด้วยนะ
มากันแบบทีมละแบบแบบนี้โอ้โหเราน่ารุ้นมากๆเลยนะท่านผู้ชม
ไอ้บุ๊กเอามาต่อกัน
เอ้ยเขาไม่ได้มีแค่ก้อนนี้นะคะเขามีอันนี้อีกโอ้โห
ไอ้บัสมันไม่เป็นทรงว่ะ
ครับ
ดูท่าทางแล้วจะอลังการมากเลยนะคะเนี่ย
นี่อันนี้ หัว มึงลองดึงถึง
เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ไปเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีมนี้
บอกเลยนั่งสบาย เอาจริงแต่คือของผมมันมีลงมีร่องคือขาต้องลงน้ำนิดหน่อย
โอ้โห
ใช่ไม่ใช่แบบว่าผมเชือกมันไม่สามารถทำเป็นแพได้ไงทุกคน ยังไงตัวก็ต้องโดนน้ำนิดนึง คาดคะเนไว้แล้วกูกระโดดเลยอะ ลอยถึง
เฮ้ยแตกแล้ว
แต่ครับแต่ครับแต่
หายแล้วเติม
โอ้นี่คือทีมสีขาวนะคะ โอ้โหเขามา
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
มึงอยู่คนเดียวมึงอยู่สองคนไม่ได้หรอมึงอยู่คนเดียว
เอาไปวางก่อนวางกลางสระก่อนนะ วางกลางสระก่อน
มาดิ
ดูผลงานดูผลงานอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
เอาไว้พายลงไปด้วย
อย่าเพิ่งขึ้น โอ้มีไม้พายด้วยมึงเอาเถอะ
สบายมาก
เหมือนก้อนเมฆอะของเราอะ
เออ
ขึ้นทีละคนดีกว่าของมึงอะวัดกันวัดกัน ขึ้นทีละคน
ขึ้นยัง เฮ้ยกูหาทางขึ้นก่อนกูรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ได้
อะไรเดี๋ยวกูให้มึงขึ้นก่อนคนแรก
กูว่าอันนี้น่า
อย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวให้ทีมสีนี้ขึ้นก่อนหนึ่งคน
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โหอะไรอ่ะนั่งนี้เหรอนี้ก็จมไปครึ่งตัวแล้วมึงก็แพ้แล้วนะ
ยากหน่อยดูลูกโป่งด้วยสูงขนาดไหน
มึงจะลอยยังไงอ่ะไหนดูดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันได้จริงหรือเปล่าอ่ะเอาได้แล้วเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อ่ะหนึ่ง สองสามไป
ได้แล้วเหรอ
เออ
ว้า
เดี๋ยวขอแว่น
ว
อุ้ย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 ขาดทีละอันเลย
หน่อย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เร็วเร็วดิรีบขึ้นดิเอ้ยมึงขึ้นดิมึงขึ้นดิ
โอ้ อะไรเนี่ยหนักน้ำโอ้โหขาจมไปครึ่งตัว
ไม่ขาด ไม่ขาด
โคตรโกงขึ้นไงไว้ไหน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหาทางขึ้นก่อนดีๆ
เฮ้ยบ้านอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาต้อนรับกูหน่อยดิ
เหมือนราชาก้อนเมฆ
มึงดูราชาขึ้นแท่น กิ้งมาเลยเพื่อน เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะครับโอ้โหอะไรอ่ะครับโอ้โห เฮ้ยเบิร์ดไอ้เบิร์ดของเราไม่ขึ้นได้ว่ะ มาดิ
อ่ะฟุกอ่ะอีกหนึ่งคนฟุกขึ้น
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้พวกมึงนอนมึงต้องนอนอุ้ยอุ้ยขาดอีกเส้นนึง
จะนอนอย่างไร
มึงหน้าแบบกูมึงต้องหน้าแบบกูหารูดีๆหารูดีๆ balance balance balance
เร็วขาลอย เอ้าหลุด ไอ้บ้าสมันโจ๊ก
ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังหาวิธีทางในการขึ้นนะคะ
เร็ว อะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะขอเราก่อนแล้วกัน เฮ้ยยังอยู่แพ้เลย
กูยังไม่ตายกูยังหายใจอยู่
แพ้อยู่ แพ้อยู่
ไม่แตก
กูยังไม่ตายกูยังหายใจอยู่ เรือกูยังไม่จม เรือกูยังไม่จมไอ้ฟุก
เฮ้ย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 
ไอ้โบ๊ทเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีคนดึงหน้าหนู
เรือ
กูไปไม่ได้ เอา หลุดหมดเลยอ่ะกูอ่ะเรือพังอ่ะ ของกูแล้วถ้าคนเดียวสบายมาก
ตอน ทำพี่บอกว่าอะไรนะ ถ้าอยู่ด้วยกันได้สองทีมจะทำยังไง จะอยู่ด้วยกัน
โดน ไอ้เหี้ยแตกหมดเลยว่ะของกูอ่ะพี่ลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรง
โอ้ยถ้าเราได้สีแดงได้ไหมโอ้ย
ลูกโป่งกูเหมือนแบบบอก
โอ้โหกูมัดจนนิ้วแดง
โอ้ยหลุดอีกหนึ่งอัน
ไหนลองขอลอง test ของพวกมันหน่อย
เฮ้ยกูจะไปหาสีขาวเฮ้ยกูจะไปหาสีขาว
เดี๋ยวอันนี้คือภูมิใจเหรอลงน้ำครึ่งตัวเนี่ย เนี่ยดูแค่นี้กูเท่ามึงไหมเนี่ย
ไหน
ไอ้เหี้ยแม่งตัวแม่งเอ้ยดู
เอาไงกันเอาไงกับคลิปหน่อย
เอ้ยช่วยกูด้วย
โอ้ลูกโป่งมันเหนียวกว่า ตอนเป่า
ไม่ครับเลือกสีแล้วครับเป่าสีแล้วด้วย
อ่ะให้น้องๆตัดสินดีกว่า ให้น้องๆตัดสินดีกว่าน้องๆเม้นต์มาว่าชอบของใครของโบ๊ทหรือของบาสของโบ๊ทก็คือสีขาวของไอ้บาสก็คือสีแดงที่ลงไปครึ่งตัว
มึงเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ในเกม
อะไร
แต่ของผมไม่แตกนะ
ไอ้เหี้ยของมันอยู่สองคนได้ด้วยวะไอ้เหี้ย ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง
ให้ช่องเราด้วยครับผม
ใช่ครับ
เราก็อยู่ทั้งใต้น้ำแล้วก็บนน้ำแล้วฮะ
ชิวๆเมื่อกี้ก็อยู่ได้พักหนึ่งเลยนะเอาจริงๆ
จริงถ้ากูไม่ลงก็ไม่แตก
แต่ของผมไม่แตกนะ
โอ้ยเหี้ยกูอยู่ได้
มึงคือดูก็รู้แล้วลูกโป่งมึงหนากว่า
อะไรต่อยจุดแล้วเฮ้ย
อ้าวหนียังไม่แตกยังไม่แตกขนาดเนี้ย
ดูไม่แตก
ไอสัตว์เกินไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่แตกตอนนี้มัน
Sean on the beat.